สวัสดีครับ ช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ บรรยากาศหลังเวทีครับผม บรรยากาศหลังเวทีครับ ตอนนี้ช่างเวทีกำลังติดตั้ง มาฮอดจอดถึงได้โดนเติบแล้วครับ สักพักหนึ่งครับ ก็เลย สั่งอาหารตามสั่งเรียบร้อยครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ สวัสดีบ่าวเปียก อาหารตามสั่ง บรรยากาศครับ ฟ้าแจ้งดีครับ มื้อแลงคือสิบ่มีเป็นหยังดอก คือสิ ฮะ ติ ฮะ โอ้ยเนาะ คันเฮาเอิ้นบ่มาดอก คันเฮาบ่เอิ้นยังมา ครับ โอ้โห สนามพี่น้อง ชนเลย ชนสวนยางเลย จดสวนยางเลย ท่าตะเกียบนะครับ มื้อแลงนี่พี่น้อง ปักหมุดมาเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ ลานข้างหน้ากว้าง สุดยอดครับ ลานข้างหน้ากว้างสุดยอด โอ้โห โห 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 บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้เวทีกำลังครับ เวทีกำลังตกแต่งครับ กำลังขึ้นเวทีตอนนี้ พี่น้องอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันด้วยครับ มื้อแลงนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำทีมโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานโจ ยมนินทร์ครับ เจ้าของงานเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ จากค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด มาเลยครับ มื้อแลงนี้มาเป็นกำลังใจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย มาม่วนมาจวดนำกันมื้อแลงครับพี่น้อง เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจกับทีมงานเด้อ มื้อแลงมาม่วนนำกัน เดี๋ยวเบิ่งหลังเวที หลังเวทีของทีมงาน ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้อยู่ประมาณ 60% แล้วครับ อีก 1 ชั่วโมงเรียบร้อยครับ เสร็จ อีก 1 ชั่วโมงเสร็จ อีก 1 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยครับ
แต่กับเขาเราได้อยู่แต่หาคำ ห้องน้ำก็ว่าสร้างไว้ ผู้จัดโคตรดีเลย น้ำก็บ่มีให้ ห้องน้ำก็บ่มี
โอ้โห
ที่ก็อยู่แคบ
สุดๆ เลย
จัดดีแฮง ผู้จัดเพอร์เฟกต์แฮง เดี๋ยวพบเดี๋ยวพ้อกันอีกเด้อ
แม่นผู้เดียวกันบ่กับผู้เมื่อคืนนี่
บ่ คนเก่า
บ่
ก็ผู้เมื่อคืนก็นั่งหาให้นะ
เออ อยู่ในเบาะพ่อเด้อ หาตัวบ่เห็นมื้อเช้านี่ มื้อแลงตัวนั่งไส
นั่งเทิง
ไม่ใช่ หม่องนั่งแต่งหน้าแหม
ติดลำโพง
บ่ ลำโพงฝั่งทางขึ้นแม่นบ่ ฝั่งทางขึ้นหรือฝั่งทางลง
สุดพุ่นน่ะ หนูอ่านพ่อหัวไปเบิ่งพ่อตลอดนั่นนะ
อ๋อ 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 มุมนั้น โอเค โอเค เดี๋ยวสิได้เอาไปไว้เก็บ เพราะว่ามันอยู่ทางเหนือมัน เออ เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อันนี้เอารถบัสปิดด้านหลังไว้ครับ แต่ก็ไม่ได้ปิดมิดชิดนะครับ ปิดให้เดินออกมาทำภารกิจได้ครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้อง ไกลบ้านไกลเมืองมา ระเหเร่ร่อนเกิดมาเป็นศิลปินพี่น้องครับ ก็ต้องออกทำการแสดงครับ ปีนี้ได้โอกาสดีครับ มาสังกัดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อครับผม ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากครับ กดติดตามครับผม เพราะว่าผู้ติดตามตอนนี้ยังบ่หลายพอครับผม เพิ่งได้ 20,000 เองเนาะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกไมตรีครับ ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นครับ พี่น้องที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจแต่ละคืน แต่ละเวที แต่ละสถานที่ครับ โอ้ย ปลาบปลื้มใจครับผม แฟนๆ มาให้กำลังใจครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อแลงก็ขอกำลังใจคือเก่าครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ไกล ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจเด้อครับผม มาเป็นกำลังใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาทักทายกับเหล่าศิลปินหลายๆศิลปินครับผม มื้อแลงนี้เอาความม่วนความซื่นมาฝากพี่ต่อน้องครับ พี่น้องที่เห็นบรรยากาศแล้วผู้ใดอยู่ใกล้ครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้ อันนี้แอดมินหน้าเวทีครับพี่น้องมาเมื่อแลงพี่น้องสิเห็นเลยครับ แอดมินสวยๆ ควรแล้ว แอดมินสวยๆครับของสาวน้อย ครับมาให้กำลังใจได้เด้อให้มาไล่ได้เด้อ
ก็ประมาณตอนเย็นๆแหละตอน
ให้มาไล่แอดมินก็ได้เด้อ
แล้วก็เข้ามา
ได้ครับสนับสนุนพัดลมสักตัวก็ได้ครับ
สนับสนุนพัดลมสักตัวให้แอดมินก็ได้
เดี๋ยวนี้ไม่กล้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าโทรหาเขาเลยนะ ไม่กล้าโทรหา
เอ้ย
สบายว่าหลอด
สบายยังไง
ไม่กล้าโทร
ฮะ
ถูกเปพอดีเลย
อ๋อ
เห็นพูดแล้วว่าล้มเมื่อเธอเป็นว่า
เออ ถ้าอยู่บ่มีฝนมานำ อันฝนมานำเนี่ยโอ้ย
มีก็สร้างอะไรลงหาเจ้า
โอ้ยอย่าว่าเถอะ สร้างเจ้าก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
เมื่อคืนนี้ลงมาเป็นร้อยเลยเพิ่นว่า
ลงมาใช่
ใช่ ผมตอนเห็นผมขี่ออกมาน่ะ
เหรอ
ไอหน่วยอนุรักษ์อ่ะมันขี่ตามล้อถนนไฟนูวาบูวาบูวาหมดเลย
เขา เขา
แม่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผม
ไฟนี่สว่างมากเลยนะ
เหรอครับ
จอดอยู่หน้าเซเว่นน่ะ
ไฟสว่างมากเลย
พ่อค้าแม่ค้าที่ว่าเขาขายปลาท่องโกน่ะ
คืนนี้ แล้วมันก็ขึ้น
แสดงว่า สร้างหลายตัวสัอยู่แถวนี้
เยอะแถวนี้ไม่มีหรอก
สร้างป่าเยอะโอ้ตรงนี้ไม่มีตรงที่เราข้ามมาเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช่
แม่นแต่อยู่สนามชัยน่ะเยอะ
มัน
แล้วข้ามมาทางไอ้ทางป่าอะไรว่ามันจะทะลุออกป่ามุงป่ามันมาเรื่อยเปื่อยป่ามา
โอ้
เมื่อคืนเนี่ย
ไอ อันนี้มัน จังหวัด ฉะเชิงเทรา
พรุ่งนี้70 โลดิ
พรุ่งนี้
ใช่ศรีมหาโพธิ์
โอ้แล้วน้ำมัน
ศรีมหาโพธิ์สระแก้ว
วันนี้ไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะไม่มีปั๊มพีทีเลยนะ
พรุ่งนี้70 โล
พรุ่งนี้ 70
เออนั่นแหละแล้วรวมกับวันนี้ด้วยมัน100 กว่าแล้ว
พรุ่งนี้ 70
ถ้าได้เดินทางระยะทางขนาดนี้ก็โอเคอยู่
พรุ่งนี้ 70 โลต้อง
ถ้า 300ขึ้นเนี่ยโอ้ย
ผมได้หมดอะแต่ว่าขอให้มีปั๊มน้ำมัน
มันก็มีทั่วแหละ
มันบ่มีนี่แหละเดี๋ยวเขาเพิ่งแต่มีแต่ปลายูคาก็ปลาอย่างเนี่ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อครับผมฝากติดตาม
ปั๊มน้ำมันธรรมดา ปั๊มพีมีอยู่ข้างนอกแต่ว่ามันจะปิดหรือเปล่า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม
พีทีนะ
ได้มีอยู่
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับผม
20 กิโล
ไป
ขอบคุณมากคร
วิ่งัไป20
บ
กิโลวิ่งไป